นะครับ เช้านี้เรามาเจอกันอยู่ในช่องทาง YouTube นะครับ นิชาพเบอร์สามหนึ่งสวัสดี ทุกๆท่านนะครับทั้งที่ดูไลฟ์สดแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับคนดูย้อนหลังเยอะอะนะทักมาหาเต็มเลย ขอบคุณนะคะ ถือว่าเป็นเพื่อนๆกันทั้งเช้าบ้าง แต่ช่วงบ่ายหลังจบโหนกระแสเนี่ยมาแน่ๆนะครับนะก็เลย รู้สึก ขอบพระคุณทุกๆคนที่ ยังเสียสละเวลามาดูย้อนหลังเนาะ ก็พยายามที่จะ หาเรื่องราวมาพูดคุยทั้ง เรื่องที่มีสาระแล้วก็ไร้สาระ สวัสดีครับนะสวัสดีครับนะวันนี้เรามาเจอกันที่ YouTube ตอนเช้าเนาะเดี๋ยวรอเพื่อนๆหน่อยนะครับขอบคุณมากเลยเข้ามาแล้วอุตส่าห์กดไลค์ทันทีซึ่งเป็นกติกาที่เรารู้สึกดีมาก พี่สุจารีสวัสดีครับนะ นะ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องราว ที่ อาจจะต้องมานั่งพูดคุยกันในเรื่องของตรรกะของสังคมเนาะ พี่นันนิชาสวัสดีจ้านะ วันนี้เป็นมหกรรมการส่งของนะครับ โอ้โหเหนื่อยมากเมื่อเช้านี้ไป พระแม่ แล้วก็ขับรถไปเอาน้ำที่ประธานนะครับที่พี่หมวย ซึ่งประมาณสิบโมงเช้านี่ครับตอนนี้แหละนะพี่จารุวรรณสวัสดีครับ พี่หมวยจะเดินทางไปที่จังหวัดเลยฝากบอกทุกคนว่า จะนั่งปฏิบัติธรรมให้กับพ่อปู่ชีวหกนะครับก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนจะกลับมาอีกทีก็คือวันพุธ นะครับวันพุธนะพี่ปาสวัสดีจ้ะ นะฉะนั้น ก็ขอให้พี่หมวยเดินทางเข้าไปทั้งกลับโดยสวัสดิภาพแล้วกันตอนนี้น้ำลงอยู่ครับนะมันจะขึ้นประมาณสัก ช่วงเที่ยงเที่ยงอะครับนะพี่เก๋สวัสดีค่ะขอชื่อช่อง TikTok หน่อยชื่อเดิมเลยจ้ะ อ่าทาง TikTok Thailand คืนมาแล้วคืนช่องมาแล้วจ้ะพี่เก๋ คืนช่องเดียวมาละ พี่แสงเดือนสวัสดีครับนะที่บอกว่าตรรกะป่วยคืออะไรรู้ไหม ผมมาดูย้อนหลังนะครับกับการ พูดคุยประชุมของกรรมาธิการ นะครับเรื่องเกี่ยวกับตำรวจ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็สนุกสนานมากเลยนะผมดูแล้วโอ้โหเฮ้ยขนาดนี้กันเลยเหรอนะครับ ซึ่ง ในที่ประชุมเนี่ย นะครับทางนายกก็ไม่สะดวกมาเพราะเดินทางไปประเทศจีนเนาะแล้วก็ทาง ผบตรก็ไม่สะดวกก็ส่งให้ทางบิ๊กแจงนะครับคุณกรไกรคล้ายคลึงนะนะพันพันตำรวจเอกนะไอ้พลนะพลตำรวจเอกเนาะเป็นรองผบตรมาแทนพี่รานีสวัสดีครับนะ แล้วก็มีในฝั่งของบิ๊กโจ๊กคุณอัจฉริยะ นะแล้วก็น้องผู้หญิง นะชื่อ พิมพ์วิไลหรือไงนะครับ น้องคนนี้ ต้องบอกก่อนว่า มีส่วน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การโอนเงิน ให้กับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับซึ่งจะมีการโอนอยู่ทุกวันที่ห้ากับวันที่สิบ ที่ได้บอกว่าตรรกะของสังคมเนี่ยมันแปลกแล้วมันแบบงงมากคืออะไรวะ คุณคิดดูดีๆนะ เราคิดดูไปด้วยกันนะครับฝากกดไลค์ให้ทีนะครับนะตรงมือเนี่ยเข้าไปจิ้มแล้วก็กดไลค์ให้ทีนะครับหรือใครจะแชร์ไลค์ก็ได้ นะครับสวัสดีนะครับเก้าสิบเจ็ดท่าน คุณคิดดูเล่นๆนะ ตำรวจคนหนึ่ง ออกมาเปิดโปง จัดด้วย เหตุผลใด อันนี้ไม่ทราบ แต่ออกมาเปิดโปง เกี่ยวกับการกระทำผิดในองค์กร เว็บพนันเนี่ยมันคือ จุดเริ่มต้นนะครับของความ ดูปากนะชิบหายของครอบครัว มีหลายครอบครัวนี่นะฮะชิบหายเพราะเว็บพนันมาเยอะ มีหลายชีวิต นะที่จะต้องจบลงเพราะติดการพนัน ไม่ว่าจะจบลง ในเรื่องของการปล้น จบลงด้วยการฆ่าตัวตาย แต่ ตำรวจคนเนี้ย นะเอาผมบอกเลยบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาเปิดโปงเสร็จ บรรดาอดีต ตำรวจชั้นผู้ใหญ่บ้าง หรือก็ตำรวจที่กำลังอยู่บ้าง กลายเป็นว่ามองว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำลายองค์กร มองว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นคนเดรคุณอกตัญญูองค์กร งงว่ะ อันนี้กูงงนะ เสียผลประโยชน์ไม่อันนี้คือผมกำลังงงอยู่ว่าการกระทำผิดเนี่ยถ้าเป็นประชาชนเนี่ย นะ ก็โดนสมมติถ้าติดคุกสามปี ถ้าเป็นข้าข้าราชการเองเนี่ยจะโดนอีกเท่าตัวหนึ่งนะเว้ย กระทำผิดเสียเองอ่ะพี่บัวบูชาหวัดดี มันก็เลยงงตรรกะว่า ผมอยาก คุณจะพูดว่าไงดีวะ คือต้องแยกแยะระหว่างอกตัญญู เดรคุณกับเรื่องการกระทำผิดนะเว้ย กูว่ามันแปลกๆป่าวว่าสังคมมันมันงงๆอ่ะ อย่างท่านผบตรงี้ก็ออกมาบอกว่า เขาก็ไม่ปฏิเสธ นะ ว่า ตำรวจเนี่ยมีการรับสวยแต่เชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นตำรวจน้ำดี ก็แปลว่าอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รับสวยคำถามคือ องค์กรตำรวจเนี่ยมีประมาณอ่ะผมตีไปกลมๆ สองแสน สองแสน นะ คูณเก้าสิบเก้าหารหนึ่งร้อย นะ แม่งจะมีตำรวจที่รับสวยเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนแม่งทำให้องค์กรทั้งองค์กรพัง ถามว่าเก็บไว้ทำไม เก็บไว้ทำไมอันนี้อันนี้อ่อนนะ อันนี้งงมาก นะ มันเป็นอะไรที่แม่งตรรกะแม่งพังมาก และยิ่งไอ้คนที่ชื่อพิมพ์วิไลนะ ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย ที่โดนจับนะเพราะว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนโอนเงินจากเว็บพนันให้กับบรรดาตำรวจ ทั้งชั้นผู้ใหญ่และผู้น้อยแต่ละอันแต่ละอัน แม่งมีตรรกะว่าไงป่ะ มาจับหนูทำไม หนูสาใจตังให้ตำรวจแล้วนะ ดูดิดูตรรกะอีนี่เนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า มึงไม่ได้ไปโอนเงินซื้อไก่ซื้อหมูซื้อผักนะมึง มึงโอนเงินทุจริตให้กับข้าราชการอีบ้า งงมากเลยไอ้เชี่ยตรรกะมึงแบบเฮ้ย แบบนี้แม่งก็ได้เหรอวะ ไอ้เชี่ยอ๋อมึงจ่ายจ่ายเสร็จจบเลยเหรอ ดูดิ พี่ป่านมาดิคืองงอ่ะ พี่พี่สมัยสวัสดีครับ งงมาก เฮ้ย แบบนี้ได้ด้วยเหรอ คือมึงจ่ายแล้วมึงไม่ต้องติดคุกเหรอไอ้เชี่ยนี่มันประเทศอะไรวะเนี่ยกูงงมากเลย สวัสดีครับพี่ทศพล คุณคุณเข้าใจที่ผมกำลังสื่อสารป่ะ มันไม่เข้าใจกฎหมายเหรอผิดทั้งคนให้และคนรับเออคือ คือแม่งแกล้งโง่หรือแม่งโง่จริงวะกูกำลังงงมาก คือ มึงเอาวิธีคิดแบบนี้มาจากไหนอ่ะมึงจบจากที่ไหนมาวะ หวัดดีครับพี่กระจร มึงจบจากที่ไหนมาวะไอ้เหี้ยกูแม่งไม่ให้ลูกหลานกูไปเรียนแน่ๆเลย มึงรู้ว่ามึงกำลังกระทำผิดอยู่อ่ะแต่มึงแม่งมาเรียกร้อง ขอความเป็นธรรมว่าก็หนูจ่ายแล้วทำไมหนูโดนจับโอ้ตายแล้วถ้ามึงคิดแบบนี้ ไอ้เหี้ยสังคมนี่อยู่ไม่ได้แล้ว มันหน้าด้านตำรวจก็ด้านจริงคือ ต้องติดคุกอ่ะกูดูทรงแล้วพี่สุภกรสวัสดีครับประเทศกูมีฟังแล้วปวดใจใช่ไหมพี่ลองไปดูย้อนหลังแล้วพี่จะรู้เลยนะว่าสิ่งที่ผมกำลังอธิบายอยู่เนี่ยแม่งคือตรรกะที่แม่งป่วยมากในสังคมนี้ นะชี้แจงหากพาดพิงใดๆการแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนข้อสังเกต อ๋อมันมันเป็นเรื่องปกติ เราเป็นประชาชนที่เสียภาษีตามหลักของรัฐธรรมนูญ เรามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวที่แม่งเป็นผลประโยชน์ต่อประเทศชาติเว้ยพี่แหม่มสวัสดีจ้ะ กฎหมายคือ ผมบอกเลย การที่แม่งนำข้อมูลมาสื่อสารโดยที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม นี่คือหลักของรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว แต่ผมแค่กำลังจะบอกว่าแนวความคิดแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ว่าจ่ายแล้วทำไมมาจับ อ้าว ก็มึงผิดนะมึง สุดท้ายเนี่ย ต้องให้ความร่วมมือด้วยว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของเว็บมันคือใคร เข้าใจป่ะ มันผิดอยู่แล้วมึงรู้ทั้งรู้ เข้าใจไหม เขาจะไปฟาดฟันตำรวจตำรวจกันเรื่องของเขาแต่เราต้องทำประโยชน์ต่อประเทศชาติคือต้องชี้แจงเลยว่าเงินเนี่ย ได้มาจากใคร เป็นทอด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 จนมารวมแล้วเราเป็นคนกระจายในการจ่ายสวย อันนี้คือเรื่องที่แม่ง ควรจะนะสวัสดีสี่ร้อยยี่สิบคนฝากเข้าไปกดที่มือแล้วกดไลค์ให้ทียังไม่ติดตามฝากติดตามสั่นกระดิ่ง subscribe ขอบคุณ นะ เห็นแก่ตัวไหมเห็นแก่ตัวสิมึง มันต้องเห็นแก่ตัวอยู่แล้วมึงจะบ้าหรือเปล่า นะ คนที่รับโอนผิดไหมครับผิดครับผิดสิ มันไม่ได้เป็นเงินจากการประกอบอาชีพโดยสุจริตมันเป็นเงินจากเว็บพนัน ซึ่งก็ประกาศกันเปล่าเปล่าอู้ต้องมีการปราบเว็บต้องมีการช่วยกันให้ข้อมูลข้อมูลนู่นนี่นั่น กูเห็นเว็บมันก็เปิดเหมือนเดิมเนี่ย นะมีการโปรโมทด้วยนะ กฎหมายไม่ได้ปิดปากเสมอไปเราพูดในฐานะประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะประชาชนผู้มีบริสุทธิ์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียถูก คนอื่นทำได้หมดผมก็ทำได้เห็นไหม เรากำลังพูดถึงคนทำผิดสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายให้กับฝ่ายรับนะนาเดียสวัสดีจ้าเส้นทางไปไหนก็ผิดหมดมันผิดหมดแหละมันไม่มีทางหรอกมันจะถูกได้ยังไงทีนี้ คุณกำลัง ฟังดีๆนะอันนี้แม่งคือประเด็นที่แม่ง น่าจะเป็นประเด็นที่ผมสรุปในหมวดปมนี้ วันนี้ ถ้ามีรายชื่ออย่างที่บิ๊กโจ๊กได้ส่งให้กับกรรมาธิการ ชื่อนามสกุลเส้นเงิน คำถามคือ คนเหล่านี้ จะต้องออกจากราชการไปก่อนไหม เข้าใจได้พูดไหม เข้าใจได้พูดไหม เพราะอะไร นะวันนี้ สมมติคุณเปิดร้าน แคชเชียร์คุณน่ะ นะ มันโกงเงินร้านคุณน่ะ และคุณจับได้ ผมถามว่า คุณจะให้คนเหล่านี้ดูแลเงินคุณต่อไหม เข้าใจเข้าใจที่พูดไหม คุณจะไว้ใจได้ยังไงกับคนที่กระทำผิดและโดนจับได้แบบนี้ ไม่มีสองอย่าง คือย้ายแคชเชียร์ไปทำในหน้าที่อื่นกับไล่ออก ฉะนั้น ก่อนที่จะทำหน้าที่อื่น มันได้มีการสอบสวนใช่ไหมแต่คำถามคือคุณไว้วางใจได้ยังไงว่า จะไม่มีการเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางตัวลงตัวเลข แต่แน่ๆต้องเอาออกจากราชการก่อนไหม ไม่ใช่ว่า ก็มีรายชื่อแล้วไงอะ ตกสิ้นเดือนยี่สิบสี่ ยี่สิบหกเงินออกเหมือนเดิมเหรออย่างนี้กูว่ามันก็ไม่แฟร์นะเว้ย ไม่แฟร์นี่คือไม่แฟร์กับประชาชนนะเว้ย เข้าใจป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋ออ๋อนี่รู้ นะ จ่าย รับจ่ายได้จับจับได้ ไม่รู้ข้อดีหรือข้อเสียราชการจะต้องสอบก่อนให้ออกมันต้องออกก่อนอยู่แล้วถ้าอีนางนี่ไม่อยากผิดกฎหมายอยากถูกกันเป็นพยานก็เอาเงินมาจากไหนแล้วก็เอาเงินมากระจายให้เจ้าหน้าที่ใช่ ไม่จ้าขึ้นกับคณะกรรมการครับนะเราต้องให้ความยุติธรรมตำรวจคนอื่นที่เขาไม่รับสวย นะอยู่ในโรงพักเดียวกัน นะบางทีคือไม่เข้าคายไม่ออกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่วิสมัย พี่วิสมัยฟังให้ดีนะครับ การที่อยู่ด้วยกัน ไม่จำเป็นจะต้องทำกระทำผิดร่วมกันนะครับพี่พี่นุชสวัสดีครับเข้าใจก่อนนะ ผมเข้าใจว่าตำรวจบางคนก็ไม่ได้อยากที่จะรับสวยรับเงินรับอะไรหรอกแต่รับเพราะว่าแม่ง กูต้องทำอ่ะไม่งั้นกูก็คงอยู่ไม่ได้แต่คำถามคือ กระทำผิดร่วม จริงๆ เส้นเงินเข้า ไม่มีคำว่าเจตนาหรือไม่เจตนาครับกระทำผิดร่วมครับ เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานด้วยนะครับ จะบอกว่าโอ้ ผมไม่รับเงินสวยไม่ได้หรอกครับ เพราะพี่เขายัดเงินใส่ผม เงินไปไหน ทำไมมันยัดเงินใส่มึงแล้วมึงแม่งไม่ไปแจ้งความล่ะว่าแม่งเป็นเงินการกระทำผิดอ่ะ ไม่ได้ จะใช้คำว่าตกกระไดพลอยโจรไม่ได้ มันเป็นการกระผิดเขาเรียกการกระทำผิดร่วม ของเจ้าพนักงานโดยตรง ถ้าเล่นกันแบบนี้ กูว่าปีหน้ากรมตำรวจแม่งอาจจะต้องเปิดรับสมัครตำรวจ ต้องมีไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น ห้าหมื่นอัตรา เข้าใจป่ะ ฉะนั้น สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือ จะ จัดการทันที หรือ ประวิงเวลาไปเรื่อยๆ อันเนี้ย ต้องอยู่ที่ผบตรแล้ว เราเข้าใจเราเห็นด้วยแต่ทำไมหน่วยงานรัฐมันถึงแค่ย้ายหรือแค่พัก เขาก็ต้องปกป้องลูกหลานเขา ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ลูกหลานเนี่ยนะดึงมาถึงตัวเองเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆมันต้องให้ออกไปก่อนพี่ซัมซุง เจ ทู สวัสดีครับ อยากให้ล้างบางนะพี่ประยูนคือ ผมเชื่ออย่างหนึ่ง สิ่งที่บิ๊กโจ๊กออกมานะตอนนี้ อาจจะเป็น ด้วยว่า อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะ อาจจะเป็น ด้วยว่า แค้น สอง ในเมื่อมึงจะเล่นกูกูก็เล่นมึงอะเอาเด ไหนๆกูก็โดนอยู่แล้ว หรือกูจะไม่โดนไม่รู้ แต่ พวกมึงก็จะสุขสบายอ่ะ ผมผมคิดว่าแบบนั้นนะ พี่กัญญาสวัสดีครับพี่คิดเหมือนเดียไหมล่ะ นะ คุณวัฒนานานุ่มบอกว่าประชาชนอย่าไปกดดันทหารให้เขาเตรียมพร้อมทุกอย่างอ๋อไม่มีใครกดดันนะครับมีแต่คนให้กำลังใจครับนะ นะ ดึงเวลายาวๆเราต้องอดทนและอดทนคือมันเป็นเรื่องขององค์กรเขา แต่ถ้าองค์กรเนี่ยไม่สามารถออกมาชี้แจงหรือออกมา บอกกับสังคมได้ว่าตอนนี้มันคืออะไร ศรัทธาในตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประชาชนมีอยู่มันจะยิ่งหายไปเรื่อยๆ นะประเทศเล็กๆมีอำนาจเหนือประเทศไทยนะ น่าจะใช่นะเห็นไหมคือ บริบทมันเป็นแบบนี้ บริบทมันเป็นแบบนี้จริงๆผมถามว่าณวันนี้ ประชาชนเนี่ยศรัทธาตำรวจน้อยลงไหมว่าไม่แตกต่างพอๆกับพระ พระกับตำรวจนี่แม่งตีคู่กันมาเลยสัตว์ตีคู่กันมาเลย นะ เริ่มศรัทธาน้อยลงน้อยลงน้อยลง นะเพราะมันคิดว่าณวันนี้กูไม่กระทำผิดแต่เจ้าหน้าที่แม่งทำผิดเอง เข้าใจป่ะ ผมเพิ่งเห็นคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ตำรวจแม่งไถเงิน อ่าเด็กนักเรียน เด็กมันไม่ขี่มอเตอร์ไซค์แม่งจะหยิบตังค์ออกจากกระเป๋าให้ได้ อยากรู้ว่าคนในไลฟ์นี้กับพี่เดียบิ๊กโจ๊กหรือไตรลงพูดคะ อยากรู้ว่าคนในไลฟ์ นี้ กับพี่เดียบิ๊กโจ๊กหรือไตรลงพูดคะอะไรคือไม่เข้าใจวะนาเดีย ทำหน้ามาสักพิมพ์เบอร์หมดแล้วเนี่ย นะมึงทำหน้ามาจนมึงพิมพ์ภาษาไทยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ไม่เข้าใจพิมพ์พิมพ์มาใหม่ดีกว่า นะบอกว่า ไม่เข้าใจงง นะเพิ่งไปทำหน้าที่เกาหลีมาไอนาเดียเนี่ย นะเขาผ่าตัดหน้าหรือผ่าตัดสมองเนี่ย เชื่อคำพูดอ๋อเชื่อคำพูดบิ๊กโจ๊กหรือไตรลง แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมเลยครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ พี่เดียไม่สามารถที่จะพูดเพื่อจะเป็นการชี้นำขอประทานโทษดี พี่เดียชี้นำไม่ได้ครับ จริงๆวิจารณญาณในการรับชมวิจารณญาณในการเห็นข่าวเสพข่าวทุกคนตัดสินได้ แต่จะให้พี่เดียพูดว่าเป็นใครไม่ได้มันเป็นการชี้นำไม่ถูกต้อง แกคงขุดเก็บข้อมูลแก้แค้นแต่ก็ดีนะจะได้ล้างบางกันไปเลยนะเห็นไหมแต่ละคนมันมี ทัศนคติในมุมมองในการเสพไม่เหมือนกันนะเว้ยกูจะบอกให้ บางคนก็เชื่อบิ๊กโจ๊กบางคนก็เชื่อ คุณอ่าท่านไตรรงค์ ถูกไหม อย่างการวิเคราะห์ของบิ๊กเต่า บิ๊กเต่าก็วิเคราะห์ว่าสุดท้าย บิ๊กโจ๊กก็ต้องหนีขอลี้ภัย อย่างเงี้ย แปลว่าบิ๊กเต่ากำลังบอกไกลๆหรือเปล่าอ่าบอกไกลๆหรือเปล่าว่า บิ๊กโจ๊กจะไม่รอด ฉะนั้น ผมถามคำหนึ่ง อาจจะเป็นคำถามที่ไม่ได้ยากมากนะแต่ถ้าเกิดตอบได้ก็ดี ถ้าคุณเป็นบิ๊กโจ๊กแล้วคุณรู้ว่าคุณไม่รอด คุณจะทำแบบนี้ไหม เออ ทำอย่างที่บิ๊กโจ๊กกำลังทำอยู่เนี่ย ตลอดเวลา สี่ห้า วันเดินสาย ออกรายการเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะทิ้งระเบิดแบบนี้ไหม เข้าใจไหม เก่าก็เหอะ